สวัสดีครับดรอาร์มครับ
ครับสวัสดีครับคุณวารินสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับลุ้นกันก่อนสุดสัปดาห์นะฮะว่าจะเคาะกันได้หรือเปล่านะครับสุดท้ายก็ตกลงกันได้ลดลงมา ฝั่งละเท่าไหร่ฮะ 115% เนี่ยนะครับเป็น big surprise ไหมครับสำหรับอาจารย์
โอ้ต้องยอมรับนะคุณวารินว่าผมนึกว่าเขาตกลงกันไม่ได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่เป็น big surprise ครับคุณวารินเพราะว่า
อืม
มันเป็นข่าวดีกว่าที่ทุกคนประเมิน
อืม
คือถึงแม้ว่าคนที่คิดว่าตกลงกันได้เนี่ยไม่มีใครคิดว่าจะลดมาถึงจุดนี้
อืม
นะครับเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์นี่เขาเล่นจิตวิทยานะเขาบอก 80% นะครับในทวีตเขาน่าจะเป็นระดับที่เหมาะสมนะครับ
อืม อืม
เข้าใจว่าโฮเวิร์ด ลุตนิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เขาก็ไปออกทีวีนะครับบอกว่า 50% มั้ง นะครับ มันลงมาจนเหลือ 30% นะครับของต่อสินค้าจีนใช่ไหมครับที่จะเข้าไปในอเมริกาแล้วก็ของจีน
อืม
ก็ลดให้อเมริกาเหลือ 10% สินค้าอเมริกาที่จะเข้าจีน นะครับก็อย่างที่คุณวารินบอกว่า logic ของการลดก็คือลดเท่ากันทั้งสองฝั่ง115ใช่ไหมครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยคนไม่คิดว่าจะตกลงอะไรกันได้ นะครับหรือถึงตกลงกันได้ก็ไม่คิดว่า จะลดลงมาได้ขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ หยุดพักสงครามครับคุณวารินทั้งสองฝ่าย นะครับแต่ว่ามันน่าสนใจมากน่าสนใจมากๆเพราะอะไรรู้ไหมครับคุณวารินเพราะว่าคุณวารินไปดูในอเมริกานะครับ กองเชียร์ทรัมป์บอกว่าเป็นชัยชนะของทรัมป์
อืม
นะครับ คุณวารินไปดูในจีนนะครับกองเชียร์ของท่านสีจิ้นผิงบอกเป็นชัยชนะของจีน
อืม
นะครับแหมมันก็เก่งนะครับว่าทำออกมาทั้งสองฝ่ายเคลมชัยชนะได้นะครับ แล้วก็สกอตต์เบสเซนต์เนี่ยตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยตอนแถลงข่าวเรื่องนี้นะเขาก็พูดนะครับว่า
อืม
ในการหารือกันระหว่างฝ่ายจีนฝ่ายอเมริกาเนี่ยมีการหารือกันเรื่องปัจจัยภายในประเทศการเมืองภายในประเทศด้วย
อืม อืม
นะครับ ว่าจะตกลงกันยังไงให้ลงได้ทั้งสองฝ่าย นะครับ
อืม
สำหรับจีนเนี่ยความสำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับกลายเป็นเรื่องว่าสหรัฐเนี่ยพูดดีกับจีน
อืม
นะครับถ้าคุณวารินดูทั้งไอ้คำแถลงที่ออกมาร่วมกันโอ้เป็นมิตรมากนะครับ คำแถลงของตัวสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ชื่นชมมากนะครับบอกว่าฝ่ายจีนเจรจาได้ อย่าง professional นะครับรักษาผลประโยชน์ของประเทศแล้วอเมริกาอยากที่จะค้าขายกับจีนต่อไป นะครับ จีนก็ตอนแถลงข่าวก็บอกว่าประสบความสำเร็จนะครับอเมริกาให้ความเคารพ เจรจากันอย่างเท่าเทียมนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญต่อจีนก็คือหน้าตา save face นะครับขณะที่สิ่งที่สำคัญต่ออเมริกาก็คือ
อืม อืม
ของใน Walmart ราคายังไม่ขึ้นนะครับ
อืม
ของยังไม่ขาดแคลนนะครับคุณวารินตลาดหุ้น
อืม
ยังไม่ต้องช็อกกันอีกรอบนี่ตลาดหุ้นได้หายใจได้ฟื้นมาหน่อยนะครับ
ครับ
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็สมประโยชน์ทั้งคู่นะครับแต่ก็ทำให้สงสัยเหมือนกันว่าที่ผ่านมานี่จะซัดกันหนักนี่เพื่ออะไร นะครับ
อืม
มันก็คงชัดเจนนะครับว่าก็เพื่อหน้าตาของทั้งสองฝ่ายนะครับ
อืมก็อย่างที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ในช่วงที่แล้วนะครับว่าคือ นี่คนอเมริกามองอีกเลยนะครับว่า จาก CSIS นะฮะที่มองว่า สหรัฐนั่นแหละที่ถอยเพราะว่าสหรัฐเป็นคนเริ่ม <laughs> สงครามการค้าในครั้งนี้นะครับจีนก็ตอบโต้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นการถอยของสหรัฐมากกว่าครับอาจารย์
ครับก็คือจีนเนี่ยก็ บอกว่าชนะเพราะอะไรเพราะจีนบอกว่าที่จีนยืนยันมาตลอดก็คืออเมริกาต้องเลิก
อืม
ไอ้ tariff ที่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับ
อืม
อเมริกาจะบอกว่าชนะเพราะอะไรอเมริกาบอกนี่ไงเก็บจีนตั้ง 30% จีนเก็บเข้าแค่
อืม
10% เอง แล้วอเมริกาเนี่ยเขาก็แถลงบอกว่าเป็นครั้งแรกที่จีนจะมีกลไกในการเจรจากัน
อืม
นะครับเป็นครั้งแรกที่เรื่องต่างๆที่อเมริกาบอกว่าต้องคุยกันแล้วนะจีนยอมรับที่จะคุยด้วยรวมทั้งเรื่องยาเสพติดใช่ไหมครับที่เป็นประเด็นก่อนหน้านี้นะครับบอกว่าสำคัญมากเลยมีฝ่ายจีนมานี่ไม่ได้มาแค่กระทรวงพาณิชย์ไม่ได้มาแค่
อืม อืม อืม
ทีมเศรษฐกิจแต่เอาทีมความมั่นคงมานั่งพูดเรื่องยาเสพติดด้วยนะครับคุณวาริน
อืม
ฝ่ายอเมริกาเนี่ยก็โม้นะครับบอกว่าโอ้สำเร็จมากกว่าสมัยรัฐบาลไบเดนนะครับ
อืม
คือสำเร็จแค่เริ่มคุยก็สำเร็จแล้ว ครับผมเลยบอกแหมโดนัลด์ทรัมป์นี่เขาเก่งจริงๆนะครับคือยังไม่มีดีลนะครับโดนัลด์ทรัมป์เขาก็เรียกแล้วว่าดีลนะครับ
อืม อืม
แต่จริงๆเนี่ยก็คือทั้งสองฝ่ายบอกว่าเริ่มคุยกันที่สำคัญกับจีนก็คืออเมริกาให้เกียรติจีน นะครับที่สำคัญกับอเมริกาก็คือบอกว่าจีนยอมที่จะคุยด้วย
อืม
ยอมที่จะมีช่องทางในการพูดคุยแล้วก็ยอมที่จะกำหนดหัวข้อว่าจะคุยเรื่องเหล่านี้
อืม
อเมริกาบอกไม่เคยมาก่อนนะครับอเมริกาบอกสมัยไบเดนโทรไปไม่รับสาย
อืม อืม
สมัยไบเดนจีนบอกไม่มาคุยด้วยหรอกนะครับก่อนหน้านี้ก็ไม่ยอมคุยกันเบสเซนบอกนี่ประสบความสำเร็จมากนะครับ
อืม อืม อืม
มันก็ดู
อืม
แหมดูดีลนี้นี่พิสดารไหมฮะทั้งสองฝ่ายก็เคลมความสำเร็จ
อ่าฮะ
จริงๆไม่ได้มีอะไรสำเร็จเลยนะครับคุณวาริน
<laughs> ใช่เพราะว่าสิ่งที่ทรัมป์ต้องการอย่างหนึ่งเลยที่ว่าจะต้องมีการย้ายฐานการผลิตกลับไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นใน90วันแน่นอนนะครับอาจารย์เพราะฉะนั้นจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คือตอนนี้นี่ผมเริ่มไม่รู้แล้วว่าทรัมป์ต้องการอะไรนะครับคุณวาริศ
อืมอืมอืม
คือมีคนบอกว่าทรัมป์เนี่ยต้องการข่าวดี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้มันดูดีแล้วทรัมป์เนี่ยเขาเปลี่ยนได้ตลอด
ครับ อ่าฮะ
ถูกไหมฮะคือสมมุติว่าเราบอกว่าทำไมถึงเป็น big surprise ของทุกคนก็เพราะว่าถ้าทุกคนคิดโดย logic เนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าโอ๊ยทรัมป์ไม่ยอมถอยหรอก นะครับสีจิ้นผิงไม่ยอมถอยหรอก นะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเหมือนตอนนี้กำลังเล่นละครโชว์โลกอะครับคุณวาริน
อือฮึ
เล่นว่าตัวเองแข็งตัวเองดุเดือดแต่ว่าจริงๆก็ยังอยากจะจับมือกันอยู่ ยังบอกว่าเจ็บเกินไปถ้าจะหย่ากันตอนนี้ นะครับแต่ก็บอกว่าพร้อมจะซัดกันนะไม่แคร์กันหรอกนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันก็เจ็บทั้งคู่จริงๆนะครับ
อืม อืม
คุณวารินแล้วก็จริงๆเนี่ยนะต้องบอกนะครับว่าอัตราภาษีตอนนี้นี่ก็สูงมากนะครับคุณวาริน
อืม
คุณวารินครับถ้าเกิดว่า เราเลือกตั้งเสร็จนี้แล้วบอกว่าจะเก็บภาษีจีน 30% เนี่ย
อืม
ก็ช็อกทั้งโลกช็อกทั้งตลาดนะครับ
อือหือ
แต่ทำไมวันนี้นี่ทุกคนรู้สึกโอ้ข่าวดีสุดยอดนะครับเพราะว่าเดิมมัน 145% คุณวาริน
มันเป็นเรื่องจิตวิทยาเลยนะครับอาจารย์มันทำให้ดูเหมือนเยอะนะครับคือลงมา115%คือ ทั้งที่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันถ้าเอาแค่ประกาศแค่30%อย่างที่อาจารย์บอกอ่ะมันก็สูงแล้วอืม
ใช่ใช่แล้วก็ 30% เนี่ยก็มีคนบอกนะว่าGDP จีนนี่ลบไปเลย 1% นะครับถ้าเกิดคงไว้ที่
อืม
30% เนี่ย
อืมแล้วทำไปทำมาเนี่ยคือตอนนี้กลายเป็นว่าเราเนี่ยจ่ายภาษีแพงกว่าจีนอีกนะครับในการที่จะส่งสินค้าไปยังสหรัฐเนี่ยฮะ
ก็คืออย่างนี้ ก็คือว่าเขาพักเรา90วันเหมือนกัน
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็อยู่ในเรท 10% ทั่วโลกเหมือนกันหมดใช่ไหมครับ
เหมือนเดิมอยู่ อืมอืม
ของจีนนี่โดน30% เพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราถูกกว่าจีนถูกไหมฮะ แต่ว่า
แต่ว่าแต่ไม่ถึง90วันแล้วเงี้ยของเรามัน
ใช่แต่ว่าเขาจะนับว่าเอ้ยของจีนนี่เพิ่งเริ่ม90วันวันนี้ใช่ไหมครับ
เปลี่ยนกัน อืม อืม
เดี๋ยวไปครบ90วันตอนนั้นน่ะคือของเราเนี่ยถ้าครบ90วันแล้วเราเจรจาไม่ได้เนี่ย
อืม
ภาษีเราอาจจะสูงกว่าจีน
ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
มีความกังวลอยู่เรื่องว่าเราก็จะเสียเปรียบตรงนี้เลยแต่จริงๆคือเราก็เข้าใจนะครับว่าทรัมป์เองเนี่ยเขาไม่ได้คือเขาก็ เป้าหมายของเขาคือจะทำลาย supply chain ที่มีจีนเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่แล้วไงครับเพราะว่าเราเองก็อยู่ใน supply chain ตรงนี้ จากจีนด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
แล้วประเด็นเนี่ยนะคุณวารินก็คือถ้าผมดูเนี่ยนะ คือเราชอบพูดนะครับว่าเราต้อง take โดนัลด์ทรัมป์ seriously ถูกไหมฮะเราต้องจริงจังแล้วว่าเขาพูดนี่เขาเอาจริง
อือหือ
แต่บางทีผมก็คิดว่าเราอาจจะ
อืม
take เขา too seriously <laughs> คือเราเอาจริงจังกับเขามากไป
อืม
เขาเป็นโชว์แมนนะครับคุณวาริน
อืม อืม
แต่ประเด็นของผมนี่ก็คือว่าสำหรับโชว์แมนเนี่ย เขาชอบประเทศใหญ่ๆเขาชอบประเทศที่พาดหัวข่าวได้
อืม อืม
นะครับจีนอังกฤษ EU ญี่ปุ่น
อืม อืม
อินเดีย ไทยเรายังไม่ได้คิวเลยคุณวาริน
<laughs> เอ้ยแต่ก็มีหลายประเทศในอาเซียนได้คิวแล้วนี่ครับอาจารย์
ครับครับแต่เนี่ยหมายถึงว่าเราต้องทำให้เราโดดเด่นไงฮะ
อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่โดดเด่นนะครับเขาก็บอกแหมประเทศเล็กๆเขาก็ไม่รู้ว่า อะไรคือทรัมป์ก็ไม่ได้คิดว่าสำคัญที่จะมา
อืม
make deal ในทันทีนะครับแต่ถูกต้องคุณวารินพูดถูกว่าเอ้ยกลายเป็นว่าเราถูกบีบมากขึ้นเพราะว่ากลายเป็นว่าถ้า30วันของเราถึงจุดแล้วเรายังดีลกับเขาไม่ได้เลยเนี่ยนะครับกลายเป็นภาษีเราเนี่ยจะสูงกว่าจีนเสียแล้วนะครับ
อืม อืม อืมเรายังไม่สามารถสนองอีโก้ทรัมป์ได้ใช่ไหมครับในแง่ที่ว่าจะต้องเป็นประเทศที่เด่นดังให้เขาได้เป็นข่าวเนี่ย
ใช่ก็ผมคิดว่าเราต้องรีบ รีบ <laughs> แซงคิว <laughs> นะครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้น
คือเพราะว่าทรัมป์นี่เขาชอบเล่นเกมเจรจา
อือฮึ
นะครับแต่อย่างนี้เนี่ยก็แปลกดีนะเพราะว่ามันก็เท่ากับกดดัน พวกเราแล้วก็คนอื่นๆมากขึ้นนะครับถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ครับครับ
ใช่ แล้วจากนี้ไปเราจะต้องยังไงล่ะครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้นนะเพราะของเราเองตอนนี้ก็ยังไม่มีท่าทียังไม่มีความชัดเจนเลยนะครับว่าจะไปเจรจาเมื่อไหร่หรือจะไปเอาอะไรไปเจรจากับเขาฮะตอนนี้ในเมื่อมันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้เนี่ยครับตอนนี้กับจีนก็อย่างเงี้ย30กับ10%ละ
ก็มองโลกแง่ดีหน่อยไหมครับคุณวาริน
อืม
ว่าของจีนนี่2วันเสร็จนะครับคุณวารินครับ
อ่าฮะ
ก็อาจจะไม่ได้ต้องใช้เวลาเจรจามากนะครับแล้วของจีนนี่ตอนแรกปฏิเสธกันไปปฏิเสธกันมาไม่เคยคุยกันไม่ยอมคุยกันไม่เคยติดต่อกันเลยนะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันก็คงจะต้อง มีส่งอีเมลคุยกันบ้างนะครับคุณวาริน
ครับ
ไม่งั้น2วันไม่น่าจะจบได้นะครับ
เขาจะได้เจอกันไหมครับทรัมป์กับสีจิ้นผิงสุดสัปดาห์นี้ที่เขาบอกอาจจะได้เจอกันปลายสัปดาห์นี้อาจารย์คิดว่าจะได้เจอกันไหมครับ
เขาบอกเขาจะโทรคุยกัน
อ๋อ
นะครับคือผมว่าทรัมป์นี่คงมีเรื่องอยากจะคุยเยอะนะครับ
อืม
แล้วทรัมป์ก็ชอบ ที่จะเป็นข่าวใหญ่นะครับ แต่ว่า คุณวารินฟังทรัมป์เขา แถลงข่าวนี่นะครับโอ้เขาพูดใหญ่โตมโหฬารมากนะเขาบอกเขาไม่ได้ต้องการทำลายจีนเขาเป็นมิตรกับจีนมี good relationship เราจะทำดีลที่ดีกับทั้งคู่นะครับ คือบางทีก็แล้วแต่เราจะเปิดฟังเวลาไหนนะครับเปิดฟังบางเวลาก็อะไรครับไปค้าขายกับจีนก็ได้นะครับเรา
อืม
กำไรทันทีนะครับเพราะเดิมเราขาดดุลนะครับเราไม่สนใจเขาหรอกนะครับ <laughs> คือทรัมป์นี่
อืม
เขาอะไรเขาเป็นคนที่กลับได้ตลอดไง
อือหือ
นะครับแต่ว่าเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณวารินถามว่าต่อไปเป็นยังไงไม่มีใครรู้ไงว่าต่อไปเป็นยังไง
ครับ
ผ่านไปอีก90วันอาจจะบอกจีนหักหลังจีนไม่เคารพดีลนะครับก็เป็นไปได้
อืม
นะครับหรือผ่านไป90วันนี้อาจจะจูบปากกันแล้วนะครับ
ครับ
ได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับทรัมป์เนี่ยนะครับ
อืม ครับเศรษฐกิจจีนตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้น
ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับคุณวารินเพราะว่ามันเจอมรสุม หลายลูกพร้อมกัน นะครับแต่ว่ามรสุมที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยมันก็คือ จิตวิทยา psychology นะครับ คนไม่มั่นใจ ในเศรษฐกิจในอนาคตคนก็ไม่จับจ่ายใช้สอยบริษัทก็ไม่ลงทุน นะครับส่งออกก็มีสงครามการค้านะครับภายในก็อสังหาก็ไม่ได้ฟื้นเต็มที่นะครับ ก็เศรษฐกิจเนี่ยก็ยังซบเซาแต่ว่าข้อที่หนึ่งก็คือเขาคิดว่า จุดที่เลวร้ายที่สุดที่มันผ่านมาแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็มันไม่กลับไปแย่เหมือนปีที่แล้วแล้วอันนี้ผมเข้าใจว่าโดยทั่วไปทุกคนมั่นใจนะครับ แต่ข้อที่สองก็คือคงไม่สามารถจะหวังว่ามันจะหักหัวขึ้นได้อย่างรวดเร็ว นะครับแบบหวือหวาหรือแบบเดี๋ยวจีนจะมีบาซูก้าอัดฉีดแล้วมันจะพุ่งขึ้นเนี่ยคงไม่มีอะไรแบบนั้นเพราะว่ารัฐบาลจีนนี่ค่อนข้างระมัดระวังเก็บกระสุนค่อยๆเอากระสุนออกมาใช้ทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็เน้นเลี้ยงไข้เศรษฐกิจนะครับ ไม่ได้เน้นที่บอกว่าจะฉีดสเตียรอยด์ให้ฟื้นทันทีนะครับ ตอนที่คุณวารินเกริ่นเนี่ยบอกว่าเอ๊ะมันหยุดวันแรงงานเนี่ยวันแรงงานนี่เขาหยุดเมืองจีนเขาหยุดเป็นอาทิตย์นะครับคุณวาริน
อืมอือหือ
แล้วก็ ปรากฏว่าตัวเลขของการท่องเที่ยวภายในประเทศนี่ถล่มทลายครับคุณวารินครับ
อืม
ตัวเลขของการโรงหนังถล่มทลายครับ ตัวเลขของ consumption การจับจ่ายใช้สอยนี่ถือว่าดีมากนะครับ แต่ว่ามันก็คือเฉพาะช่วงเทศกาล
อือหือ
นะครับมันไม่สามารถจะเอาช่วงเทศกาลเนี่ยมาบอกว่ามันฟื้นเต็มที่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็สะท้อนเทรนด์ใหม่ๆในเมืองจีนซึ่งมันกระทบกับเรายกตัวอย่างนะครับว่าเขาท่องเที่ยวภายในประเทศ
อืม
มากขึ้น เป็นสำคัญ ซึ่งกระทบกับการท่องเที่ยวไทยนะครับคุณวารินเห็นตัวเลขนะครับนักท่องเที่ยวจีนมาไทยเนี่ยลดลง
อืม
30% นะครับถึง 40% นะครับคุณวาริน
อืมอืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็จะส่งผลกระทบนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจจีนก็เลี้ยงไข้อะครับคุณวารินครับมัน
ครับ
ไม่สุดกว่านี้แต่มันก็ไม่ได้ กลับมามีกำลังวังชาคึกครื้นเหมือนในอดีตได้อย่างรวดเร็วนะครับ
อืมครับ มันมา ในจังหวะที่แล้วอะไรเป็นคำอธิบายถึงความคึกคักนี่แหละครับแสดงว่าจีนเองก็มีเงินจะใช้แต่ว่าไม่ค่อยระวังไม่ค่อยมั่นใจที่จะใช้เงินอย่างเงี้ยเหรอฮะหรือไงครับ
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยคือปัญหาจีนไม่ใช่ไม่มีเงิน
อืม
นะครับปัญหาจีนเนี่ย saving มากไป
อืม
แล้วปัญหาจีนคือคนจีนประหยัดนะครับคนจีนบอกไม่เอาเงินอนาคตมาใช้แล้วยิ่ง ไม่มีความมั่นใจด้วยโลกผันผวนข้างในไม่รู้เศรษฐกิจดีเมื่อไหร่นะครับยิ่งรัดเข็มขัดกันไปใหญ่เลย
อืม
นะครับแล้วคนจีนเนี่ย คุณวารินเวลาเศรษฐกิจดีนะมันก็จะดีแบบเวอร์วังนะเพราะมันคูณ 1,400 ล้านคน
อือหือ
เวลาเศรษฐกิจมันซบเซานะครับมันก็หนักกว่าคนอื่นนะครับเพราะมันคูณ 1,400 ล้านคนนะครับ
เออ
นึกออกไหมฮะคน
ฮะ
1,400 ล้านคนไม่ใช้เงิน <laughs> หยุดอยู่บ้านไม่จับจ่ายใช้สอย
อืม
แต่เวลาเทศกาลจะเที่ยวกันจะใช้เงินกันก็โอ้โหเต็มที่เลยคึกคักเลย
อืม
นะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ90วันนี้เนี่ยครับ จะเป็น90วันทองนะครับคุณวาริน
อือหือ
เพราะว่านี่พาดหัววันนี้นี่ในหนังสือพิมพ์อเมริกาก็คือว่าเรือไม่พอครับคุณวาริน
อืมอืม
เพราะอะไรเพราะว่าทุกคนนี่จะต้องรีบออเดอร์ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกคนไม่รู้ครับแล้วหลังจาก90วันแล้วโดนัลด์ทรัมป์จะมาไม้ไหน
อืม
นะครับโดนัลด์ทรัมป์นี่ก็เล่นเกม อะไรที่แปลกนะฮะก็คือเขาก็ทำให้เศรษฐกิจดีจริงๆนะคึกคักจริงๆนะในระยะสั้นนะครับเพราะว่าทุกคนต้องรีบสั่งทุกคนต้องรีบซื้อ
แล้วก็น่าจะโกยไปเยอะจากตลาดหุ้นที่มันขึ้นลงหวือหวาแบบนี้ด้วยนะครับผมว่า
ครับก็มันทั้งหมดมันอยู่ที่นโยบายเขาเลย นะครับเพราะว่านโยบายเขาเนี่ยมันก็หวือหวามากนะ
อือฮึ
คือคุณวารินสังเกตเนี่ยนโยบายทรัมป์เนี่ยมีลักษณะคือ extreme
อืม
ถูกไหมครับไม่ 145% ก็ 30%
อือหือ
ไม่มีตรงกลางนะครับไม่มีบอกว่า80แล้วกัน50แล้วกันนะครับก็คือไม่
อืม Unpredictable
แต่ว่าเป็น unpredictable แบบไม่ดีไปเลยก็ เลวไปเลย
อืม
ใช่ไหมครับไม่กอดจูบรักกันกับสีจิ้นผิงเป็น best friend ก็บอกไม่คุยไม่โทรไม่สนใจ
อืม
ไม่ต้องคบกันก็ได้
เออ
<laughs> นะครับ
คนจะรู้ทันเขาหรือยังครับหรือว่าก็ยังคง catch me if you can อย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ
ก็คงต้องนั่ง roller coaster กันอย่างนี้ต่อไปนะครับแต่ว่าคนก็ถามบอกว่าแล้วอย่างนี้ใครจะเชื่อใจที่จะเจรจา นะครับก็เหมือนเล่นเกมกันอย่างเงี้ยเล่นละครน่ะคุณวารินใช่ไหมจีนก็เล่นละครนี่ซื้อเวลาได้90วัน
อืม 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 ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวก็บอกเนี่ยนะครับจะซื้อของทรัมป์จะทำโน่นทำนี่ทำนั่นก็ซื้อเวลาไปอีก
อืม อาจารย์คิดว่า90วันนี้
นะครับ
ระหว่างสหรัฐกับจีนใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ
90 วันนี้ก็ได้หยุดหายใจทั้งคู่นะครับ <laughs> ก็หมายถึงทุกคนก็กลับมา business as usual
อือหือ
แล้วก็ทุกคนตอนนี้ก็มีในใจ2อย่าง3อย่าง ข้อแรกก็คือต้องรีบซื้อรีบสั่ง
อืมอือหืออือหือ
ตอน 90 วัน
อืม
ข้อที่2ก็คือระยะยาวต้องรีบวางแผน ทำยังไงที่จะไม่พึ่งสินค้าจีน
อืม
จีนก็ทำยังไงที่จะลดการพึ่งสินค้าอเมริกาใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม
เพราะว่าทุกคนก็คิดว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงอ่ะมันเสี่ยงเกินไป
อือหือ
แต่ว่าทุกคนมีเวลาปรับตัว ก่อนหน้านี้เนี่ยมันช็อกเพราะว่าคนจีนก็ไม่มีเวลาปรับตัวจะเอาสินค้าไปส่งที่ไหน ใช่ไหมครับคนอเมริกาก็ไม่มีเวลาปรับตัวของหายไปจากเชลฟ์
อืม อือหือ
ของราคาขึ้น นะครับตอนนี้ทุกคนก็มีเวลาได้หยุดหายใจแล้วก็ มีเวลาที่ได้คิดวางแผนนะครับแต่ถ้าอธิบายอย่างนี้ก็คือระยะยาวเนี่ยภาพมันก็คือความไม่ไว้วางใจกันแล้วครับคุณวาริน
อืมครับ
นะครับยกเว้นแต่ว่าสุดท้ายเขาจะตกลงเป็น the best deal ของทรัมป์เนี่ยนะครับ
อือหือ
แต่ว่ามันก็ต้องเรียกว่า persuade จีนว่าจีนจะทำจริงนะไม่ใช่ว่าจีนก็แค่เป็นเกมซื้อเวลาของจีนเหมือนกันนะครับ
ครับคงต้องติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ